โครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเสนอสารคดีชุดจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ
ต้นน้ำต้นน้ำรู้หรือเปล่าว่าแผนแม่บทของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำคืออะไร
แม่ รู้สิ จากปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลจำเป็นต้องมีมาตรการฟื้นฟูประเทศ ทั้งเร่งแก้ไขความเสียหาย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และผู้ลงทุนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน โดยมีกรรมการยุทธศาสตร์น้ำและสภาพัฒน์ โดยยึดหลักแนวพระราชดำริที่เน้นความพอเพียงด้วยการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ร่วมกับการปรับปรุงผังเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ และการพัฒนาระบบคลังข้อมูลน้ำของประเทศ เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีประสิทธิภาพสูงสุดยังไงล่ะ
ใช่ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยจะได้ประโยชน์ทั่วถึงและเพื่อให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างยั่งยืนตลอดจนเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งเกิดขึ้นอีกในอนาคตรัฐบาลได้น้อมนำหลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนตามกระแสพระราชดำริเจ็ดประการมาเป็นหลักสำคัญในการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนซึ่งก็คือการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างป่าดินและน้ำภูมิสังคมการรักษาความมั่นคงทางน้ำ น้ำต้องมีที่อยู่ การระบายน้ำและการกักเก็บน้ำต้องสอดประสานกัน การพัฒนาบนพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ ว้ายต้นน้ำฝนตกแล้วว่าแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนเถอะ บ๊ายบาย
ได้ โอเค แล้วเจอกันนะ
จุ๊บจุ๊บ
ด้วยความปรารถนาดีจากกบอ.